เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานรัฐสภาเปิดเผยว่าการประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไปคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และไม่วางแผนอะไรมาก ดำเนินการไปตามกฎหมาย เพื่อเข้าสู่ระเบียบวาระ ก็จะมีการเสนอชื่อบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมือง จากนั้นก็จะเปิดอภิปรายถึงเรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อ หากไม่มีปัญหาก็จะเดินหน้าโหวตตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอรายชื่อกี่คน แต่ก็ต้องยึดตัวเลขคนที่ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนกรอบเวลาในการอภิปรายยังไม่มีกำหนด อาจจะต้องมีการพูดคุยกับวิปทั้งสามฝ่ายอีกครั้ง แต่เบื้องต้นจะให้อภิปรายเสร็จก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา จากนั้นก็จะเดินหน้าโหวตโดยใช้วิธีเดิมขานชื่อแบบเปิดเผย เมื่อถามว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ การโหวตนายกรัฐมนตรีจะเสร็จสิ้นเลยหรือไม่ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทากล่าวว่าไม่ทราบ แต่ประชาชนก็อยากให้เสร็จสิ้น และได้นายกรัฐมนตรีโดยเร็ว เมื่อถามว่าหากญัตติเปลี่ยนจะมีการเสนอชื่อบุคคลอื่น และเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลด้วย นายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ที่มีการลงมติไปแล้วในสมัยประชุมนี้จะเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้อีกแล้ว เมื่อถามว่าจะมีการกำชับสสหรือไม่ หลังจากอภิปรายวันนี้ยืดเยื้อนายวันมูฮัมหมัดนอมัทากล่าวว่ามองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนให้ความสนใจ แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมสสและสวที่อยู่ร่วมประชุมตลอด และครบองค์ประชุมก่อนการประชุม และวันนี้โดนประท้วงบ่อย แต่ก็ไม่ท้อใจ